ทุกชีวิตที่เกิดมาไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งกรรม ไม่ว่าจะเกิดในครอบครัวร่ำรวย หรือในความยากจน กรรมไม่เลือกชนชั้น ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกวัย มันคือกฎที่แม่นยำที่สุดในจักรวาล และมันเริ่มต้นตั้งแต่ลมหายใจแรกที่เราก้าวเข้าสู่โลกใบนี้
เจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่คน ไม่ใช่ผี ไม่ใช่สิ่งลี้ลับที่ลอยอยู่ในอากาศ มันไม่ใช่ภาพหลอน ไม่ใช่เสียงกระซิบ ไม่ใช่เงาดำที่ตามหลัง แต่มันคือพลังงานของความเจ็บปวดที่เราสร้างให้ใครบางคน พลังงานนั้นไม่หายไป ไม่สลาย ไม่จางหาย มันฝังอยู่ในมิติของกรรม รอวันที่จะย้อนกลับมา ทุกครั้งที่เราทำให้ใครเจ็บปวด ไม่ว่าจะด้วยคำพูด การกระทำ หรือแม้แต่ความคิด พลังงานนั้นจะถูกปล่อยออกไป และมันจะไม่ลอยหายไปในอากาศ มันจะวนกลับมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด อาจไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่อย่าคิดว่ามันจะไม่มีวันมา เจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องมีชื่อ ไม่ต้องมีใบหน้า มันไม่ต้องปรากฏตัวให้เห็น เพราะมันทำงานผ่านเหตุการณ์ ผ่านความรู้สึก ผ่านความสูญเสีย มันอาจมาในรูปของคนที่ทำให้เราทุกข์ มาในรูปของความสัมพันธ์ที่พัง มาในรูปของความเจ็บป่วยที่ไม่มีสาเหตุ หรือมาในรูปของความล้มเหลวที่ไม่มีคำอธิบาย